จำว่าผู้เบาผู้ยังมาจอดแม่แต่งหน้าพิจเจ้าวอ้โแม่และพวกเจ้าอายุเตือนนอนกินนอนแตกมาข้าวและเจ้าเบิ้งขอยห้าเฮ็ดเวียกไปจักมักายเข้าตากแดดตาพลข่อยชี้ข้าวให้แม่เจ้าวอเจ้าไม่เอาเข้าเนาะในผิดแม่เจ้าตี้เออวอว่าคนได้แต่งหน้าเจ้ากูเบิังตี้ค่อยหลอกผายเข้า กูมือมือไอิตายนี่เบิ้งคอยดำดำก็แล้วคอตี้ดคอยได้กินเขาหลอขายเท่าคือพวนอนสแตกอยู่เหอนมันจะข้านะพวกแกก็บังเดิกคอยคันคอยนอนสแตกกินสแตกกินยืแต่เหอนก็คอยข้าวคือ าชู่สิปไปหานมันอีบานี้มันก็เป็เข้าห้องหมอคือกันเอาแล้วบานีแล้วกันอยู่สิียงโปรในเมื่อยู่จากบัฟนะพ่อใหญ่โยมีแล้ววังชิดต่อเนาะบนเตียงเชนดูเลยหักกันบอกว่ากันว่ามันบโบเขาห้องหมอน ดูชะอันดูอันชมอยนี่ครับมันว่านันลีนี่ชิมาหาพรตู้อดนีบอกเออมันมันเชยาลีนั่นพรตู้ก็บอกไปหาด้วยเส่พตู้มันอยากไปหาแล้วมือนันโทษใช่มันแหละไอันเจ้าไข่เจ้าอันนันเขาามอเคนชิลุ่มระจอบไปบังเดือบบอมากระยามันวะบ่มากระยาคอยละอายคนกันว่าเจ้าได้ห้องขอยอมือกันซะก่อนนะเออจะเป็นมันว่อันนี้มัน ชำว่าผูดบ่าคุณยังมาเจอคุยากแต่งหนาพี่เจาว่าอื้อโอ้แม่นและพวกเจาอันยูตะเหือนนอนกินนอนแตรกอืมนะข้าวและเจ้าเบิ่งขอยหาเห็ดเวียกปรจักมาทายเขาตากแดดตากคนขอยชิข้าวให้แม่เจ้าว่าถ้าไม่นอาข้ากอักอยน้เนอะ ในพิษแม่จ้ตี้เออบ่าว่าคนในแตงนาเจ้ากเบิ้งตี้คอยหลอกคายเท่าคู่มือเมื่อยชิตใต้นี่เบิ้งคอยดำดำก็แล้วคอยตี้คอยได้กินเขาคอยหลอกคายเท่าคือเจ้านอนชิแตกอยู่เอือนมันจะข้าวแล้วเจ้ากเบิ้งเลิกคอยคันคอยนอนชิแตกกินชิแตกกินยืนอยู่แต่เอือนกับคอยเข้าคือ โอยจุาจุกมันง่วงนอมดินาชะแตกินชะแตกินเพนั้นด้น้องเนาะคือเราเชิงว่าเนาะแม่เด่อบตูไ้เจาก็เป็เราเชิงกบประจับแม่แม่ชาวนาเถิงประตูตอ้เออโอ้ยเจบืองตาเจตาใสบซัดอดว่าวดิยากแตงนาพิษเก่าว่าเนาะแม่แน่พวกเก่าอันยูเตอรอนอนกินนอนแสดกิน้าวและ เจ้าเบิ้งคอยหาเฮ็ดเวียก่ะไปจักผู้ชายเท่าตากแดดตากพลคอยชี้ข้าวพี่แม่เจ้าว้อเจ้าแเริ่มมาเขาบ่มาไม่ว่าใ่รก็ได้ได้ประด็นพี่แม่เจ้าตี้เออว้าบ่ค่อยประด้นแตงน้าอ่าดิเจ้าก็เบิ่งติ้คอยลอกผายเท่าผู้มมือเมื่อยสิตายนี่เบิ่งคอยดำดำแล้วคอยได้กินข้าคอยหลอกผายเท่าเนาะเจ้านอนแช่แสกอยู่เฮือนมันกะข้าวนะ เดียวคนเลิกนอนเตะกินเตะกินทอยูเทืนกคอยขาวตนโอ้ยแตละคนถ้ามันด่าฉันถูกเลยเลยเงินปรตูกันสิขึ่นเซโปนเลยเนาะาแห้งเนาะปรตูับมีไผคขับรถนเตียนช่ไหเนาะโอ้ยคันเบาแสไปเอาเบาแสไปนำแล้วนี่อยากเอายู่หาะกัเชียวไผ นทพ่อต <cin stereotype> ูเป่าแพทย์น้อยนี่ก็เล่าบบเคยไปนำเฮากระชี้โบปแม่ชวนคดีแมียนอยู่นะเขาไปกะได้ลงชิพเขาที่ดอกไปนี่เนาะเมีนอ่นะเขาไปเรียกหน่หน้เรียกแนวนั่นเนี่ยมันลงแหงเขาเบิ่งเขาแล้วนี่เนาะไปสนุกดีไปก่อนก็มืออื่นไปถ่ายจูบเดิม่อใหญ่เนาะเนาะไปแล้วเม่ยนา้เขาให้ไปอันหลัดเขาอยู่บนบอน เชฟปนบนคายหมูน่ะนะฮั่นแหละอยู่บ้องเจ้าเคยไปกับเขาทีมงานท่านบ้องอยู่ม้องนั่นนั่นแหละไปกับเราเลยกับไปแหวนนะฮั่นแหละมาช่างชามแยกนะฮั่นอยู่ทางชามแยกชามแยกไปบ้องหมูน้อยนั่นเขาเห็ดกันช่องใช้บดชตูดอกโดยสบายได้ชื่อน้ำเขาแล้วชื่อจับมาเนาะหิวมาเนาะหิวมาโลดวแต่อันนี้นะพอตู้น้ำมันใจแล้วว่าจะขึ้นไปทางพุ่น มือื่นนี่ออืเขาชิมสลัดอยู่นะหั่นหน้าบนเขาไายหมูนองร้อยเปอร์เซ็นต์แต่วันนี้นะพอตู้นี้จะไปพูดนะจักมือกะว่าเฮิงๆซ้ำมือบอกได้คันว่าเฮิงนั่นชองคืนคันว่าไว้หะคืนเดียวฮะมันเถื่อนก็จิไปคืนเดียวเขาเป็นยากน้ำง้วนนี่เลยน้ำมเป็นครั้ไม่นี่งนะเจ้าว่าช่อแช่มพุ่นนี่คับอะไรเลยก็คือมืออื่นนี่นะคือเจ้าเดินทางไปแต่เ้าเลยเนาะ โอ้ยชับนี้จะให้มันฮอตผูแหละคันว่าเราต้ามนั่นโอ้เนาอประตูไปบ่อสารหน่วยมื่นเออประตูแสไปน้ำยู่บ่เอ๋อไปก็ไปเลยที่เป็นยังไปก็ดีเนาะคงบูมเอนว่าคอยชิเกระทำว่านั่นนะไปประตูเนาะไปนไรพคนกัมมูยแบบนึงเนาะไปลุ้นเลยสนุกยจะได้เดินชายทางนั้นทุ่มบ่อหน้วยมื่นไครก็ไปแล้วพอไงไปได้ไปทางนั้นแล้วไครก็ไปทางเจ้าแล้วไปแอนไปมันก็ขั้นขึ้นไปทางอัน อันนี้ก็กับเป่าแลนี่ก็ได้อยูุไทยคลิปก็ได้อยู่ครับแต่ว่าไปทางนี้นะมันมีนะั่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเขาเขาจะเขาเขามีเธอไทยคลิปบ่ทางประตูว่างนี่นะก็วางประตูจะไปนี่คนไปทางนี้นะได้ไทยคลิปเนะเออเขาให้ถ่ายอยู่ดอกทางได้คลิปไปเลยทางทางได้เก้าเลยอะโมเมนต์ได้เก้าได้เก้าตู้ได้เก้าไรเป็นเทปูอนี่เด้อแมนในชิปปูตั้งพุ่นเทปูน้องพื้นเนาะ ขี่อด้เขาีจัก่อเข้าไปไปเลยจักได้คอยะยจะไล่คนมีทาเพื่อขับจักนะขาลูกเล่นคน่ายมันอะไรเท่านั้นมีารถเก๋งก่เอาไปประตูนอืนมีล้ประตูอเนเชื่อรถเก๋งนประตูเนเดียวมีรถเก๋งคนก็จะไปน้ำมูเจ้าเอาไปี่้หละประตูมีเงินขไปนเลบอประตูไปหาบุษาว่ปรตูเออ ว่าแน่นแหละครับเขาจะว่าวนะเนี่ยมันโดยโดยถ้ารุ่นไปพร้อมกันเนาะมันคือสิว่าตื่นเต้นไม่ไหวยังว่าว่าวนะเนาะเหมือนก็ไปนัดกันที่พูดแล้วเนาะเขาจะเห็นเนาะพระนรูเจ้าไปแล้วนัดพบกันกับบอกเขาขายหมู่แหละคอยกันไปหันแหละเขาเชี่ยวออกมาหลัดเอาคอยอยู่หันด้วยแต่ว่าคอยว่าวแล้วนะฝนตกกระตำแดดออกกระยาได้คอยไปหมื่นเออเขามาลุม่นมันเป็นแักษ์ชื่อวิษณุรามะ ลยฮะอันมันไข่แน่ไปทางนี้ไข่เนาะไข่เออมชั้นเนาะหักกระตูเชโปลดมันบอกประตูหรือว่าเมืองหนองหรือว่าแถวตเชโปนนะแจ็งแต่บอลเขาขายหมูไปนั่นรักนึ่งกระตนที่ไปนั่นกระตูยูเชโปนเนาะผมเชโปลดูนะ หนาชิเศษมากจังค่ะของมันธุ์ตัวเติดต่อนะมันจังตั้งแต่ก้นกับไปกับเบาแหล่คุณครับมันคนทุ่นี่นะมีแมนพูอันก้นมันเหมืนบอกพ่อใหญ่เอออันนั่นแหละก้นมันบันท่นแล้ววันนี้ปลูกก็จนแล้ววันนี้ก็จะพ่นจนปลูกแล้ววันนี้นะกันร้อนกันหน่อยนะพ่นรอท่าเจ้าตั้งแต่เจ้ายังไม่ทันได้ออกมีเนาะรอท่า เมื่อนั้นแล้วออกไม่คำหนึ่งเมื่อนั้นทูคุณนมาไน่ไหมมือเนี่เราอะเจ้าคุณนมาลดมือนี่ยไอ้คอกระ่าเจ้าอยู่นีโอ้ยคนไปได้ไปวะออกไม่คำหนึ่งอืมเราถ่าเจ้าอยู่ไหนวะฉันโอ้ยเสีไหนบอกคนไปไดไปวเราเู้คจะไปนคนเลสื่อนเไยแววามเจ้านี่แหละทูใจเนี่ยอืมเนือคอยไปคนไปบงชื้อห่อคอยมือไปเอามือสิขอนางทางเวา่าไปขอแล้วนั่น เจ้ามือใดเจ้าทิมาขอแล้วมาจะเช่ารถเขอแล้วแล้วก็เมื่อคิดเมื่อน้ำรถเดี๋ยวเราอันอันนี้นะคือแปลว่าเจ้าไปทับทามเมึงเนาะเออจิไปทับทามมืองจะไปต้องคขมหน้าคขมตากันแล้วจังว่านอนแล้วยุคุณแล้วก็จังตื่นมือเศร้ามาแต่เรื่องแต่รื่นแล้วก็จังขอเนอ่อกว่อมันชุ่มฉีดไปคอนั่นคอยใช้เขาคือน้ำหลังเออจะไป็นบางคนไปแล้วมันแบบทับทามได้แล้วก็โทรลงมาแล้วก็ ให้น้องชายคนเอารถวิกโกขึ้นไปเลยนะเอาไปให้เขาไปวางชามที wow. right. mm. ่คนด้วยเะว่าเมื่ออื่นนี่แหละเช่วเงินนั่นขายน้ำมันโหลดเมื่อให้น้องชายเขาขึ้นเมื่อน้ำหลังเช่นเนาอแบลว่าคันมาได้ขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ขึ้นแล้วก็ชงคืนเนาะเพราะว่าเขาก็ต้องเกมกชว์มันมายากเนาะกับน้องตัวเองน่ะโดยโดยขึ้นบ่ขึ้นการคือเาก่อนแล้วมันเนาะให้แนวหาเชนจะืิอน้ำมันโหลดใช่จะไปว่เนาะเขาให้มันกั ยืมม hmm. ันแล้วมันบอกนูมันเอาก็น้องตัวเองจะไก็จิไปทำขึ้นหมคือว่ามันมันบ่มีนรอมันจะขอจะเนาไม่ยอลยนะเท่ากับเนี่นนั่นคือวนอ่นดีนี่ก็คือกันและเฮาเนี่ยทีไปกอดโตได้เด้อเมนอืนบ่ลืมื่อไหก็ตามเด็นโทรมาหายุุคือนำล้างรถโดยทีน้าจะบอกงั่น อุ้ยสิไปหานี่เห็นหน่าเพิ่นได้บ่พตุเออโอ้เห็นพวกหน่านอนได้เนี่ยนะบอกเพราะว่าเราก็บอกพตุนี่ก็ตั้งแต่โดนเติมเนาะมันกระช้องเดือนหมดแล้วจะขึงจะง่ายแล้วแต่แต่เขาคนมันแต่แต่เดือนนั้นสี่เนาะจนหอดเดือนเจ็ดช่องช้ำเดือนพุ่นแล้วเพราะว่นธุ์ถูมาอีกเนาช่นยำใบกับบ่เลี้ยงเช่นยำใบกบ่เลี้ยงแบบนี้เลย ఫiberal долго a ແ h y p มัน e s ู o s t e r i o r a usion окой Mus 굿เ m d a า τ ο него lshai r a มัน h a i a r n h ī c ກ h nih hair ý ງ a a r problem tio hzed l wprowad 不會 thi найдar tham r01 noir ez новi leo 流 Wit maindAYi 值 means the end of the Vine, havenién th derivation of time scene is on khif task maiths is on IYvhtana. I will not be interested in healing. I have to fine myself on tz Kristi connecting with the battery. Néi sotar a s i มา florl r i s k 1 2 ดเปยนลเนาะด้เยยหกเออคือเก่านี่มันยากมันชามันอันนั้นแหละทิ่ยาขนาดนี่บ่อุวนวายน้ำมันชอืม้าไม่แล้วพอายเอาเใหม่ใช่คือคนนี้ก็ถูกใกบดีกับิไปเอาใหม่นะไรฉ่ำเนาะแม่นแล้ประตูแม่นแล้ประตูน้อยลน้ำพุนก็เฮ็ดมาพอแหงเนี่ยตามมันเนาะได้บ็ได้ก็ นี่บมี่ก็ยามันเทาไหมครับเมนเลยไหยก็คือแปลว่าเนาะนั่นนะก็ชิวานต้องไปเบิ้งนํากันเนาะพอใหญ่เนาะชิได้มีผู้มาเห็ดในยังกินอยูเนาะพอตู่ขึ้นไปนะอันบ่าไรบ่อน้อมนี่กะคาคือกันไรบ่อน้อมนี่กะคางูอ่ะเทิงงัวเทิงควายน่ะชิบหาตัวคนเราบ้าเต้อ บงินอมได้เมียกับบ่มีอันนั้นก็ดีอยู่ผู้เดียววันนี้ก็โทรมาด้วยว่าไปให้อันชาวนาเงหาอันฮิตเอาไปให้ในก๋าเฮยว่าชื่อเอาเออทิบอกดอกเราอ่ะบอกแน่ว่าชื่อเอาดอกบมเป็นเฮาเชียนั่นดอกก็ไม่หนาดอกพอใหญ่เนาะไปไปผู้เดียวก็สบายอยู่นิดนึงเนาะแต่ก็ยังเอ่อคลิปน้ำ เนาะประตูเอพีใช่ได้ผู้เลยเสียเนาะความเคลื่อนไหวของประตูเอเมียนไหลคนอยู่ไหนเป็นอยากเบิ้งเนียใหม่ประตูนี่มีม่คนรุ่นยุ่พพอใหญ่เลยเจอ,เอเาห้าไหมอ๋อคอยจะว่าอันนั้นแหละมาคิดอันคุ้นขายกับเนียผู้เมืองนี่<ด>พี่ช้ำเนาะกันบ่แล้วเฮาเอาเนี วิตนี้อึดนี้หยากเลยก็บ้าอยู่น้ำหอมชั้นนี้เลยก็อยว่วะฉันนี่ฉันโดดจะแปลนเมื่อไปชัางกันเออเข้าอันปีนึงอันหาโชคก็บ่ได้นั่นเบิร์ตเนี่ยนั่นเอื้อนนั่นใช้อันนขายมันนั่นอันด่างมันอันนั้นกินนั่นเออคือปีนี้เป็นแห้งราคาถือทีตายแล้วอึดเข่านี่ยยังบ่อจะอยู่ไม่จังดูตายก็บม่จังดูเนาะเออ นงนวเจ้านะม่ก่น่มนิมันอันมาใช่ตัวเองว่ะคอยนั้นหนูจักบดเดี๋ยเจ้าประจานผ้าหนาค่อยอันคนไทยคนเมืองไทยเมืองลาวคนไได้คอยมานมือหาเจ้าเละคนว่ะเขยมาก็ได้านอาพ่ออยมาตายก็บากมาทอดจังวะเนี่ยนเจ้านั่นคอยใช้พ้ยงเจ้าเน่อย แม่ในประตเอเพว่าใค่อยนะเขานั่นเจ้านไปประจานคอยจังชั้นจังชี่เขาคอยน่เขาจับดมุ่งไปตรงนาะเขาทำไมเนีจ้จับเกาจับเลยเจ้าเจ้านนะเห็ดให้เขาจับเขาพื้นเมื่ออันมมนยิ่งเคยบดเสรไปว่าผู้ชายเห็ดจชั้นจักชี้เจ้าเคยได้นะคอยเราบเคยอย่างนี้เขาหัวบดอ เื่อเวลาหนันหัวควันเพิ่นหน่อยเนาะหัวเห็ดจังชัดเห็ดจังชี้บ่อเขาเออบ่อคุณบอกหมอลลามอลามมันคนนั้นช้ำนั่นมันจะมาว่าวบอลนี่เนาะออกวันนี้นั่นเออก็เป็นน้อนไผ่ก็เป็นน้ำหัวตัวเองเนาะหัวหนอนมาเห็ดเห็ดทั้งหน้าและบัดให้ค่อยมีบ่เห็ดทั้งหลังบัเห็ดทั้งชั้นนอนจะขอกจะแข้งมันว่าวนันดลยมอหนันมันว่าวที่รีบ่อ้ายมันว่ามันมาว่าวชูค่อยพังว่า เจาเห็ดยานั่นเห็ดยานี่มันวะมอ่น่ะเออ้างว่ามันแคเป็นช่างเาเทอาเล้าให้เมืบุค่อยก็เห็ดลีนน่นฉันมันรู้มาากเราคันมันเบาๆน่แมนแมนแมนบานี้ละขันมันขึ้นมอนน่นได้เปล่าคืนหาเจ้านั่นคแนนวเจ้าโบหุ่นแห้งกันตัวนั่นเจ้าชิ้าว่าขึนหนึ่งชี อันลินกับมันเห็ดกับมันคือหนึ่งชักเถื่อเหมือนเดิยกแชมควยจเข็ดนั่นแล้ววะเออโอ้ยบ่ได้มันบ่เมื่อวะบ่เมือแล้วก็บ่เมื่อวะเดี๋ยวนี้มันขออันให้เจ้าเห็ดนั่นคือหนึ่งชามเถื่อชองเถื่อช่องกับสามมืดตอนั้นเหมัอนโอ้ยเออมาตายก็ไม่มาแล้ววะบนบ้านเอออืออือของเจ้าไปควยคำคืออันในห้างอีตาเบิบแล้วะโดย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 อือเออ เนาะประตูเปนแห้งโกโมขึ้นมชิว่านั่นไปช้างอ๋อเนาะเพื่นกระสางเป็นคนนันน่ะเนาะประตูเนาะอันนั่นอหละจังว่าวนโมเมนตว่ากัหมู่ปจานนาตัวเองเนาะแม่นอยู่ว่าวชูผู้อื่นพังแม่นประตูัตัวเองเหมูเจ้าเคยบ่ในนั่นเนาะเคยบอกเลยนะเออแม่นแม่มันก็บกพ้นว่าที่ว่าไปประช้างประจานท่านาตัวเองไปแล้ว พูดแม่นว่นอเจ้าว่าัางท่นจะที่กับมันว่าไปยังีกโตหัวลูกก็ล่ดหัวลูกโตแล้วบอกพอหลามคุณพังเออมันรู้ว่าไปที่หมอนั่นเนาะเิ็นก็บว่าไปแน่นอนประตูเนาะเออคนมันร้อไปแล้วมันว่าโดยเจ้านังร้องประจันทานนาลูกดัาเช้าคนเนาะเออเออแบบนั้นั่นแหละเขาว่ามับยีงบทชินทำแม่วัะตูเนาะวัาตัวเองไปนอนน้ำ ไปว่าทูบงพังอากูเว้ยคนหน่อยมันมีปัญญาแนวนั้นจังหน่อยมันคิาว่าจงชั่นจังฉี้เนาะเ้าเช่าเช่าโดคนบ่มีชินไม่ทำหลนั่นนั่นไม่เลยเนาะทั้งไม่น่ะมันมาอยู่แล้วค่อยนั่นเนาะไอ้ค่อยงูขึ้ไปห่างพอดีนะมันตูเนาะคออยบงูเป็นหัวมันแล้วแบบนี้นั่นเอาโลดม่ได้พวกกบเวาเนาะปรมทำมันงู่ระทศมันง่าแต่พ่อ ผัวมันจะตีจนแควหักมันคือกิแม่นแนวนี้แหละมันจะตแนวนี้ได้แล้วย่า้าวแนวนี้แล้วเออแล้วมันบมอยากใครวาเนาะผู้ชายมันละอายมันมันใช่แขคลร้อนเนี่ยกิแม่นแหละแต่มันมันมันโลงชิปอันนั้นเนูจักแต่ะบ้านในเมืองเขายัางค้นไปดอกทิถามาผัวมันนั่นอยู่หน้าหันนั่นโดยบ้านบ่อนั่นเออแม่นผู้ใดก็ทิถามหาไอ้หาน้องมันอันอีบ่ายอันนั้นมาเอาผัวอยู่นี่นั่นมันเป็นในไอ้ผัวจากตีแขคล จนหักมันชิปามเขาบ้านบ่อเขาก็มีอยู่ผู้รืงเขทาอยูืนหันทางเวียเขาดีละนั่นชิปไปถามเขาหันเบิ่งอีน้อยนะมาผัวอยู่นี่นั่นมันพี่ชังนพวกผัวตีจนแควหักค่อยนี่เอาแล้วอีน้อยอันนี้กระดิได้แปดมือแรนมาเฮือนี้เขาก็เล่าชูพังเลยบอลนี่ใช่ของมันนั่นเนาะโอ้ไม่ได้นะประตูเนาะนี่ไงการมันน่ะเป็นคนดีผู้หนึ่งไปเอาโรถไปรถว่าเขาไปบ้านบ่อนเนานเอาชิปไปมืออื่นมาเฮือเนี่ยไกลหอดบ้านบ่ออี